ป่านชะนี้ศิษย์รักไปอยู่ไหนรู้ไหม อาจารย์ได้เป็นห่วง ทุกคืนวันนั้นเป็นห่วงเจ้าหนักหนา ศิษย์รักเอ๋ยขอให้เจ้าจงกลับมา ให้นำพาเวไนยกลับถิ่นเดิม โชคดียุคนี้เบื้องบนโปรด เนรโทษเวรกรรมตัดสงสาร วิมานแก้ววิมานทองผ่องสำราญ อีกไม่นานโลกจะทอนคอนสามโพ โซดีไว้ ทำดีไว้ก่อนโซดีไว้ ทำดีไว้ก่อน ก็โลกมันสิทอนมาคืนของปองนิพพาน มาคิดดีและทำดีเอาไว้ก่อน ไม่แน่นอนสังขารนั้นไม่เที่ยงหนอ เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดยังไม่พอ ให้รีบขอรับธรรมจำไว้เลย ศิษย์รักเอ่ยให้ขึ้นมาเด้อท่าน ศิษย์รักเอ่ยให้ขึ้นมาเด้อท่าน มาจินเจหัวมองเป็นพี่น้องร่วมกัน คิดอะไรคิดทำไมเปล่าประโยชน์ อย่าไปโทษเวรกรรมนั่นเลยนะ เวรกรรมนั้นหากไม่ทำคงไม่มี มาสร้างดีกันเถอะนะพวกไทยเรา เอาใจสู่บำเพ็ญศีลไว้ก่อน เอาใจสู่บำเพ็ญศีลไว้ก่อน ก่อนโลกมันสิทอนมาคืนของปองนิพพาน คิดอะไรคิดทำไมเปล่าประโยชน์ เนรโทษเวรกรรมตัดสงสารมาเถิดนะเอิ้นลูกหลานเข้ามา ร่มโพธิ์ทองยังรอท่าอยู่เบื้องบน เมืองคนได้ทำกรรมไว้หนัก ไม่รู้จักมาบำเพ็ญ เห็นจริงหนอ ไม่ทำบุญไม่สร้างกรรมยังไม่พอ จงมาขอรับธรรมจำไว้เลย แต่ว่ามันก็บ่จบแบบ